หนึ่งเขาเข้ามาแล้วเขาไม่พอมาเห็นในสโมสรทำก็ไม่เห็นทำอะไรอย่างที่คุยไว้ สองเข้ามาแล้ว การประชุมก็ไม่สม่ำเสมอไม่มีสาระ เข้ามาแล้วมาถึงก็เรียกรายอย่างเดียว คนไม่มาก็ไม่ต้องถูกเรียกรายใช่ไหม เข้ามาแล้วเจอกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้นเฮ้ยแล้วเราอยู่กลุ่มไหนเนี่ย เข้ามาแล้ว เกิดความแตกต่างทางด้านวัยวุฒิ คนหนุ่มคนสาวอยากจะเข้ามามีบทบาท เป็นเรื่องของสังคมแต่เข้ามาแล้วเห็นรุ่นเก่าๆหัวงอกทั้งหลายเหมือนผมเนี่ย พอเข้ามาแล้วพยายามจะครอบอยู่ตลอดเวลานี่พูดกันตรงๆเลย ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้แต่ก่อนเราเคยทำอย่างนี้ 20-30 ปีก็ทำมาอย่างนี้คุณจะเป็นใครจะมาแก้ ไอ้รุ่นใหม่มันก็บอกสวัสดีคุณอาไปแล้ว อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะแก้ตรงไหน จำได้ไหมใครเป็นคนเชิญคุณเข้ามาเข้าสู่สโมสรใครเป็นคนเชิญคุณทุกคนต้องจำชื่อคนนั้นได้ ทุกคนจำได้มีใครจำไม่ได้ไหมครับคนที่เชิญคุณเข้ามาเป็นไลออน ทุกคนจำได้นะครับ ถามต่อไปยังอยู่หรือเปล่าคนนั้นนะ ไหนใครว่าไม่อยู่ยกมือสิ นอกจากตายนะไม่ต้องยกมือ เขายังอยู่ในสโมสรหรือเปล่า โอเคคำตอบของผมก็คือว่า เขาจะต้องมีหน้าที่ดูแลคุณ เพราะเขาเป็นคนจูงคุณเข้ามาเขาเป็นคนเชื้อเชิญคุณเข้ามาแล้วเขามาเล่าให้คุณฟังตั้งกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ว่าไลออนมันทำอย่างนู้นดีอย่างนี้สังคมอย่างนี้ทำให้คุณพองหัวใจพองโตโอ้ผมก็อยากเป็นคนดีอยากเป็นคนช่วยอยากเป็นผู้ให้ ถามว่าวันนี้ ขอบใจครับที่เปิดไฟ